สวัสดีครับกับผมนายปิยพัฒน์ศรีใจ เป็นนักเรียนในโครงการผักกูด GAP นะครับ ประเภทพืชอาหารณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ครับ วันนี้กับผมจะพามารับชมแปลงผักกูดของกับผมนะครับ ครับ อ่านี่นะครับเราก็มาพบกับแปลงผักกูดของเรานะครับ อันนี้เป็น พันธุ์ที่เราขยายมาจากแปลงใหญ่ด้านบนนะครับเดี๋ยวกับผมก็จะไปชมพาไปชมแปลงด้านบนแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ ครับอันนี้เราก็จะพามาชมนะครับยอดและพ่อต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่เราได้ขยายไปแปลงด้านล่างเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของยอดของพันธุ์อาหูนนะครับ ลักษณะของยอดคือจะอวบใหญ่นะครับสวยงามใบตีนะครับ และรสชาติอร่อยด้วยครับ โอเคนะครับนี่ก็คือลักษณะกระเนงหรือนอที่เตะขึ้นมาจากต้นโป๊แม่พันธุ์นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับจะเป็นใบอ่อนต้นเล็กๆนะครับ และเราก็จะถอนต้นแบบนี้นะครับถ้าว่ามีคนซื้อราคาด้วยนะครับต้นแค่นี้ก็ประมาณต้นละสี่บาทครับแต่ถ้าเรานำใส่ถุงพร้อมปลูกสวยงามเลยนะครับก็ต้นละประมาณสามสิบบาทครับ หรือตามขนาดตามราคาก็คิดตามขนาดของต้นนะครับ และอันนี้นะครับเราก็นำไปขยายลงด้านแปลงด้านล่างเลยครับ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวกับผมก็มาจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาและชมแปลงภาพรวมของเรานะครับ สำหรับการดูแลรักษาผักกูดนะครับ ก็คืออันนี้เป็นผักที่ดูแลให้นะครับคือมันต้องการแค่เฉพาะปุ๋ยน้ำนะครับมันเป็นพืชชนิดที่ว่าต้องการ น้ำแต่ว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะเกินไปนะครับประมาณน้ำพอสมควรนะครับความชื้นก็ประมาณห้าสิบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือลักษณะการดูแลครับก็คือเราพอเราครบรอบประมาณหนึ่งเดือนนะครับเราก็จะตัดตกแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยหรือดูแลรักษาแปลงครับถอนหญ้าตัดหญ้า อะไรแบบนี้ครับเหมือนเวลามันเตะนอเราก็สามารถตัด แล้วก็นำไปใส่ถุงหรือเรานำไปขยายในแปลงของเราได้ครับ แต่กับผมก็จะพามาชมบริเวณแปลงนะครับอันนี้เป็นแปลงที่หนึ่งนะครับเป็นแปลงใหญ่ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่กับผมได้นำมาขยายพันธุ์นะครับ และ และอันนี้เป็นแปลงที่สองกับสามนะครับรวมเป็นแปลงใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นแปลงที่ระยะเวลากับที่กับผมได้นำด้านบนมาปลูกลงไปในปลายในดินนะครับก็ประมาณระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนครับก็ อัตราการรอดก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นสองแปลงที่เพิ่งขยายพันธุ์มาจากต้นต้นพ่อแม่พันธุ์ด้านบนนะครับ ระบบการรดน้ำอัตโนมัติของเราครับระบบ ไอ โอ ที การให้น้ำผักอัตโนมัตินะครับในแปลงผักกูดของเรานะครับส่วน แอปพลิเคชันในการใช้งานนะครับ ก็มีวาล์วสี่ตัวนะครับอันนี้ของผมก็จะใช้ servo ตัวที่หนึ่งอยู่นะครับ ครับถ้าเปิดติดก็มันจะก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับก็คือผักกูดเมื่อเราปลูกเราเก็บยอดเราไม่นำไปขายเราไม่นำไปแปรรูปนะครับถ้าเราจะนำมารับประทานเองหรือไปขยายพันธุ์สู่ชุมชนนะครับการแปรรูปการไปสาธิตให้ชาวบ้านหรือผู้ที่ต้องการสนใจนะครับก็คือผักกูดนะครับเมื่อเรานำยอดมาแล้วเราไม่ควรกินสดนะครับเพราะอาจจะ เป็นอันตรายต่อร่างกายครับเพราะว่ามันอาจจะมียางนะครับ การแปรรูปนะครับก็คือ เรานำผักกูดนะครับหลายทำเมนูหลายเหมือนครับเช่นผักกูดผัดน้ำมันหอยนะครับผักกูดผัดเกยผักกูดพริกแกงหมูสับนะครับ หรือที่เขาฮิตกันก็คือยำผักกูดนะครับผักกูดใส่กะทิ ผักกูดทะเลหมูสับนะครับ ก็สำหรับของกับผมนะครับที่นำมาแปรรูปก็คือจะเป็นผักกูดเป็นอบกรอบนะครับแล้วก็โดนัทผักกูดจิ๋วนะครับเป็นโดนัทผักกูดและผักกูดอบกรอบนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของกับผมเองนะครับ ครับ ครับนะครับสำหรับประโยชน์ของผักกูดนะครับเมื่อเรานำมาแปรรูปเลยนะครับก็คือสร้างมูลค่าช่วยเพิ่มมูลค่าและสร้างความหลากหลายของผลิตภัณฑ์จากผักกูดนะครับ สร้างสร้างรายได้สนับสนุนเกษตรกรให้มีรายได้ที่มั่นคงและอาชีพที่ยั่งยืนนะครับสำหรับชุมชนหรือผู้ที่สนใจหรือว่าชาวบ้านนะครับในท้องถิ่นนะครับ ส่วนการค้าขายของเรานะครับการตลาดของเราก็คือเราจะส่งให้โรงอาหาร เราจะส่งให้โรงอาหารนะครับตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์ก็มีรายได้เก็บประมาณสองถึงสามวันเก็บหนึ่งครั้งก็ประมาณห้ากิโลนะครับส่งโรงอาหารในวิทยาลัยนะครับ และเหลือจากโรงอาหารนะครับก็คือขายบุคลากรในโรงเรียนหรือว่าชาวบ้านชุมชนตามตลาดนะครับ ครับและแผนที่คิดไว้ในหัวนะครับเมื่อเรามีออเดอร์เยอะๆนะครับประมาณต่อสองถึงสามวันประมาณสิบกิโลสิบห้ากิโลกับผมก็จะคิดว่าส่งตามร้านอาหารนะครับส่งตามโรงแรมนะครับเพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติเพราะว่าผักกูดนี้ชาวต่างชาติหรือฝรั่งนะครับเป็นผักที่เขาชอบมากเลยนะครับเป็นเขาฮิตกันนะครับก็เราจะส่งโรงแรมให้โรงแรมทำให้ชาวต่างชาติได้รับประทานอาหารพื้นบ้านของเรานะครับ เพื่อที่จะสร้างมูลค่าให้กับชาวบ้านหรือชุมชนที่ต้องที่ต้องการความสนใจนะครับเพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์ขยายต่อนะครับสู่ท้องตลาดให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ นะครับสำหรับการนำเสนอแปลงผักกูดหรือการอธิบายการทำอาหารการแปรรูปการค้าขายการตลาดนะครับของกับผมก็ มีการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับสำหรับผู้ท่านคนใดนะครับชุมชนหรือ ชาวเกษตรกรบุคลากรหรือนักเรียนนักศึกษาคนใดนะครับที่สนใจจะนำไปทำที่บ้านหรือจะนำไป หาตลาดขายหรือจะนำไปแปรรูปทำเป็นอาหารเพื่อเสริมสร้างอาชีพได้นะครับ ก็สามารถมาติดต่อหรือมาชมหรือมาสร้างหรือมาสอบถามข้อคิดเห็นก็รับฟังก็ตินะครับ ก็คือณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่นะครับณแผนกวิชาชีพพืชศาสตร์ครับขอบคุณครับ